กันเพียงแต่ว่ามุมมองวิธีการมันไม่ได้เกิดจากการคุยกันมันเกิดจากการกระชากมันเกิดจากการไม่ตกลงกันซึ่งที่จริงแล้วเรามีศาลเยาวชนและครอบครัวอยู่ในการที่เอ้ยเรียกไปไกลเกลี่ยไปตกลงไกลเกลี่ยหาทางออกที่มันถูกต้องไม่ใช่ทำกันแบบนี้แล้วมันเป็นปัญหาแล้วอย่าไปทำว่าเอ้ยให้เด็กได้พ่อแต่เสียแม่ให้เด็กได้แม่แต่เสียพ่ออย่างนี้ไม่ควรกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะฮะอย่างนี้ไม่ถูกต้องควรหาทางออกแบ่งแม่บ้างแบ่งพ่อบ้างยังไงสายเลือดที่อยู่ข้างในมันเอาออกไปมันก็ผลิตออกมาก็เป็นสายเลือดเดิมโครโมโซมเดิมยีนเดิมมันเปลี่ยนไม่ได้ดังนั้นเราต้องปรับ ทางเข้าหากันเข้าใจไหมครับคุณเลือกผัวมามาเป็นพ่อของลูกเองคุณเลือกพ่อของลูกเองสมัยเนี้ยพ่อของลูกเป็นยาจกบ้างผัวพ่อของลูกทำงานไม่ดีบ้างพ่อของลูกเป็นโจรบ้างพ่อของลูกเป็นนั่นเป็นนี่มึงเลือกผัวมึงเองนะเลือกกันก็ไม่เห็นยากเลยกดในแอปอ่ะสมัยนี้มันหาคู่กันง่ายฮะมันหาในแอปวันสองวันได้กันนี่คือคู่ชีวิตมึงตื่นก่อนนะฮะเจอกันในวงเหล้าแล้วมาบ่นว่าผัวสแต็กเหล้าเก่งนะฮะเจอกันในวงไฮโลแม่งติดแต่การพนันด่าผัวนะฮะก่อนหน้านี้มึงก็ไปตีไก่กับผัวแล้วมาบอกว่าเอ้ยนะฮะผัวไม่ชอบการตีไก่มึงตื่นก่อนนะฮะอย่างนี้ก็ต้องตื่นเราเลือกของเข้าหีบสมบัติของเราเองเราอย่าไปบ่นให้ใครนะฮะอยากได้ผัวเงินเดือนเป็นแสนทำไมมึงไม่เอาผัวเป็นรัฐมนตรีล่ะมึงไปเอาผัวข้างทางผัวขี้เหล้าผัวอะไรก็ไม่รู้ของมึงมาทำไมมึงตื่นก่อน เข้าใจไหม เออ นะฮะแล้วอย่าบ่นฮะ แล้วเขาไม่มีทรัพย์สินอะไรให้เลยฟ้องไปก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรให้เลยมึงทำใจก่อนมึงเลือกผัวเองมึงจะบ่นให้กูเหรอกูด่าคืนกูไม่เลือกผัวช่วยมึงมึงตื่นก่อน เข้าใจไหมฮะมาตัดพ้อปุ๊บทนายความทำไมฟ้องมาไม่ได้อะไรเลยคะทำไมยึดทรัพย์ไม่ได้คะทำไมเขามีการงานแค่นี้ไม่ได้คะทำไมทำไมทำไมมีแต่ทำไมทำไมทำไม แล้วอยากชี้หน้าด่าเลยมึงเลือกมันไปเป็นผัวทำไมวะกูอยากถามคืนคำเดียว นะฮะไม่ใช่มาด่านักกฎหมายไม่ใช่มาด่าทนายความไม่ใช่มาด่าศาลไม่ใช่มาด่าสังคมมึงด่าตัวเองหรือยังยังด่าก่อนนะและประเภทที่ประเภทที่เลือกผัวมาผัวไม่หย่านมอ่ะเคยเห็นไหมเอะอะปั๊บถามแม่เอะอะปั๊บถามแม่เอะอะปั๊บถามแม่ตัดสินใจปุ๊บถามแม่ถามครอบครัวเออหาแม่ไม่เจอมันถามเมียเลยให้เมียนะฮะช่วยมันทำอะไรไม่ได้เลยผัวแบบเนี้ยมึงเลือกมาเป็นผัวคราวหน้าหาผัวที่หย่านม เข้าใจไหมคราวหน้าหาผัวที่หย่านมมาเป็นผัวไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้มึงตรวจแต่ของอย่างเดียวมึงเอาเป็นผัวแล้วตื่นก่อน นะฮะ ไม่ขึ้นมันปิดการมองเห็นช่วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดรัวๆเนี่ยช่วยกันก่อนเนี่ยกดหัวใจรัวๆหน่อยให้ของขวัญเยอะๆด้วยจะได้เปิดการมองเห็น เข้าใจไหมฮะ เลือกผัวแล้วเลือกเองสมัยก่อนด่าคนนั้นได้ด่าคนนี้ได้เพราะมันเกิดจากการคุมถุงชนสมัยนี้มึงเลือกเองผัวมึงจะไปด่าใครเขาห้ามมึงแล้วแต่มึงจะเอา นะฮะเขาห้ามมึงทุกคนเลยมีแต่มึงคนเดียวจะเอามึงอย่าไปด่าคนอื่นมึงด่าตัวมึงก่อน นะฮะแล้วต่างบางคนเนี่ยโน่นนี่นั่นมึงอย่าเยอะมึงผ่านมาแปดผัวแล้วก่อนที่มึงจะได้ไอ้นี่มาเป็นผัวน่ะ นะฮะเข้าใจไหมฮะ เออเอาความจริงคุยกัน นะฮะแปนปันแปวหนูป่านนั้นบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยมึงตื่นก่อน นะฮะ พูดหยาบไหมพูดเพราะเหรอโอ้ดีมากเลยขอบคุณนะฮะที่บอกว่าผมพูดเพราะผมพูดเพราะไหมฮะ พูดดีไหมครับ เออนะฮะใช่ทุกประโยคค่ะโอ้ยนอค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยดังนั้นเนี่ยหลักของความเป็นจริงคือให้คุยกัน คุยกันถามว่าพรากผู้เยาว์ไหมแบบนี้ไม่พรากหรอกเพราะขาดเจตนาเจตนาดีทุกคนเจตนาดีหมดขาดไหมขาดเจตนาหมดแหละ นะครับเออเดี๋ยวเขายกฟ้องนู่นนั่นผมว่าคุยกันดีกว่าหาทางออกร่วมกันยังไงก็ตัดสายเลือดไม่ขาดหรอกครับเราไม่ชอบพอกันเกิดจากการเกิดจากการไม่พร้อมจนจะเป็นจนทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้มาเพราะมันเกิดจากการไม่พร้อมนู่นนี่นั่นก็ช่างมันเถอะ อะไรที่มันเป็นอดีตอดีตไปผู้ใหญ่อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ช่างมันเถอะแต่เราจะเลี้ยงเด็กคนนี้ให้เป็นอนาคตของประเทศให้เป็นอนาคตของชาติอย่างไร นะครับอดีตที่มันผ่านไปแล้วไม่ชอบกันช่างมันเถอะมันเลือกไม่ได้แล้วฮะมันผ่านไปแล้วแต่ว่าเราจะแก้ไขปัญหากันอย่างไร ของขวัญวันสงกรานต์เตารีดไหมครับ คืออะไรก่อน สากเบียร์ กับเข้าได้ว่าบ่รู้เรื่องนะตื่นก่อนจ้าอันนี้ว่าตัวเองใช่ไหม นะเด็กทั้งสองคนกลับมาอยู่ตั้งแต่แรกแต่จดทะเบียนสมรสกันแม่ไปมีครอบครัวใหม่ไม่หย่าก็ดูตามความเหมาะสมนั่นแหละครับคือการบางทีเนี่ยเขาบอกว่าเขามีเมียน้อยค่ะเขามีผัวใหม่ค่ะมันไม่ได้ใช่เหตุการถอนอำนาจการปกครองคุณต้องเข้าใจก่อนการที่เขาอยู่กับคุณไม่ได้มึงก็ประสาทเยอะกูก็อยู่กับมึงไม่ได้มันไม่ได้หมายความว่าเขาผิดทุกคนเราต้องเข้าใจก่อนนะในหลักของความเป็นจริงทุกคนไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าชีวิตของใครถามว่าผัวมีเมียน้อยมันผิดไหมมันก็ผิดหนึ่งกฎหมายสองศีลธรรมแต่ในความเป็นจริงลึกๆแล้วชีวิตเขาคุณเป็นเมียคุณไม่ใช่เทวดานะฮะมึงไม่สามารถขังเขาได้เพราะมันไกลน้อย นะฮะเพราะมันซุ่มไปขังไกลน้อยเราต้องเข้าใจเขาเขาเบื่อคุณแล้วเขามีสิทธิ์ไหมเขามีสิทธิ์นะคุณจะไปห้ามเขาว่าเขาเบื่อได้ไหมมึงดูสภาพมึงก่อนเหี่ยวเตบเซฟอยู่เพราะเป็นแต่ยากเขาก็มีสิทธิ์เข้าใจไหมเพียงแต่ว่าบริบทคือความพอใจกันมันมันใครจะทนใครได้มากกว่ากันเข้าใจไหมจะไปบอกว่าเขาผิดร้อยเขาผิดร้อยเขาผิดร้อยไม่ใช่ นะเหลียวเบิ้งเมียผู้อื่นเป็นแต่แซ่บก็อย่างนี้เหลียวเบิ้งเมียเจ้าของเฮ็ดอยู่อืดเหือดอยู่ มันก็บ่เป็นแต่ยากก็เหมือนเราเหมือนกันเราเป็นผู้หญิง ถูกไหมฮะเราเป็นผู้หญิงเราเห็นผัวเราเราก็เบื่อ นะฮะน้ำก็บ่อาบเล่นใกล้ตีสแตกเราขาวเหม็นกุยตึ้มหนวดเข้ากับบ่โกน แดกเราก็นอนอ้วนอยู่เอ็ดอือเหือดอยู่มึงนึงผัวเขาด้วยเป็นโค้งเป็นคู่เป็นนั่นเป็นนี่มันก็เหมือนกันเราจะไปบังคับเขาไม่ได้ทุกดอกเข้าใจไหมฮะบางทีเมียหลวงก็หนักเหมือนกันนะอาการคือหนักเยอะ กดหัวใจช่องรัวๆด้วยนะครับให้ของขวัญด้วยนะครับจะได้เปิดการมองเห็น นะฮะเขาก็มีสิทธิ์ไม่ใช่หมายความว่าเอ้ยเขามีเมียน้อยมันจะผิดทุกดอกไม่ใช่เราต้องแยกความผิดเป็นข้อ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 ไป ถ้า มันมีเหตุผลก็คุยกัน คุยกัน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  นะฮะ ถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้คุยได้เหตุและผลแล้วก็ต้องคืนใจให้กันหลักมันเป็นอย่างนั้นแล้วเราหรือเราจะบอกเอ้ยมันกูก็ยื้ออยู่งี้แหละกูก็ยื้อมึงสุดชีวิตอย่างนี้แหละมึงก็ไม่มีความสุขกูก็ไม่มีความสุขแล้วเราจะอยู่กันแบบไม่มีความสุขแบบนี้ต่อไปหรืออันนี้ก็ต้องนั่งคิดอีกถูกไหมครับเราก็ต้องเลือกชีวิตทุกคนมีสิทธิ์เลือกหมดเราไม่ใช่เจ้าของชีวิตใครให้เราเข้าใจแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะ ทนายคะลูกค้าผมไม่ตอบผมจะคุยเรื่องลูกอย่างเดียววันนี้ นะฮะหลักคือเป็นอย่างนั้นทีนี้ปู่ย่าตายายหลักเลยปู่ย่าตายายไม่มีสิทธิ์ในตัวเด็กนะครับ ลุงป้าน้าอาก็ไม่มีสิทธิ์ในตัวเด็กนะครับหลักคือแม่เป็นเบอร์หนึ่งพ่อเป็นเบอร์สองคนอื่นๆตามมานะฮะปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาคนนั้นคนนี้ได้เลี้ยงดูลูกเพราะการให้ความยินยอมจากบิดาหรือมารดาเท่านั้นคนอื่นไม่มีสิทธิ์นะ คุณต้องเข้าใจนะฮะคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าคุณไม่มีสิทธิ์บางคนเลี้ยงลูกเขารักลูกเขามากนู่นนี่นั่นมากคุณไม่ใช่พ่อมันคุณไม่ใช่แม่มันคุณไม่มีสิทธิ์เข้าใจไหมฮะ ตีทุกดอกแล้วบอกว่ารักหนู ลูกชายเฮากล่าวค่ะตีทุกดอกแล้วบอกว่าฮักฮักหนูมึงก็สแตกปลาว่ามึงอย่างโง่ นะฮะเขาตีมึงทุกวันขนาดนั้นมึงเป็นทาสเขาเหรอนะฮะบางทีก็ต้องตื่นเนาะ นะฮะอืมเขารักมึงแหละเขาถึงตี นะครับสแตกไปล่ำแข้งหัน นะฮะเออเนาะ นะฮะด่าไม่พอ ผู้ชายด่าไปว่าผู้ชายรัก นะครับ ข้าวหนาเดี๋ยวเขาขี่ยัดปากกัน นะฮะ ผู้ชายด่าไปว่าผู้ชายรัก ตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกมึงบ่คิดว่าเขารำคาญมึงบอก นี่แหละความเป็นจริงไม่มีคำปลอบ ครั้งนี้แม่มีหัวใจควรเป็นคนหล่อหลอมเลี้ยงดูพ่อไม่มีหัวใจไม่เกี่ยวจ้ะบางสิ่งบางอย่างมันก็ลึกๆแหละบางคนอาจจะคิดไม่ถึงที่จริงไม่มีอะไรมากมายเลยถ้าคิดว่าตัวเองเลี้ยงไม่ได้หรืออะไรไม่เหมาะสมด้วยนั่นมันก็สามารถที่จะเข้าคงเข้าคอร์สมีคอร์สเป็นพ่อคอร์สเป็นแม่คอร์สนู่นคอร์สนี่มันเยอะแยะไปหมดเลยไม่เห็นยากเลยถ้าไม่จดทะเบียนสมรสลูกอยู่กับแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ เจ็บทั้งนั้นเลยจ้ะจากที่สะอื้นเศร้าเลยค่อย นะฮะ มึงมือแย่ปลั๊กไฟดูถ้าคนไหนอกหักถ้าคนไหนคิดเยอะชีวิตน่ะรักตัวเองไม่เป็นมึงเราเอามือแหย่ปลั๊กไฟกันดูจุ่มน้ำก่อนนะ จุ่มน้ำจุ่มน้ำแล้วก็สั่นจักหน่อยนึงเอามือแหย่ปลั๊กไฟแล้วมึงจะกลับมารักตัวเองกูบอกเลย นะฮะเออมึงรอดมากบ่ได้มึงรักตัวของห่าน่ะจิตใจที่มึงไปเคว้งคว้างอยู่กับผู้ชายนะจิตที่มึงไปเคว้งคว้างอยู่กับเขาจิตที่มึงไปจัดการเมียน้อยจิตมึงที่ไปนู่นรอบโลกคิดไปสมองมึงไปมึงกลับมาหมดเลยมึงจะกลับมารักตัวเองเลยมึงลองดูเอามือแหย่ปลั๊กไฟดูจุ่มน้ำพร้อม เด้อบ๊อบจุ่มน้ำมันบ่ครบสูตรเอามือจุ่มน้ำก่อน นะฮะแล้วก็แง่เข้าไปนะฮะกลับมารักตัวเองทันที เชื่อผมสินะฮะเชื่อผมสินะฮะ ลองดูได้นะฮะใครอกหักนู่นนี่นั่นเอ้ยบอกมาเลยเอามือมือเอามือจุ่มน้ำแล้วแหย่ปลั๊กไฟ นะฮะเออนั่นแหละ จำไว้เลยนี่แหละสูตร มีคนด่าเฮาเขาผิดกฎหมายบ่นะฮะไปแจ้งความจับเอา นะฮะเออนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยใครไม่รู้จักรักตัวเองบ้างใครอกหักเพราะผู้ชายบ้างยกมือขึ้น นะครับอืมนะฮะเขาหลอกหนูตลอดแหละผ่านมาแปดผัวมึงก็ยังคิดได้นะว่าเขาหลอก นะฮะมึงล่าแต้มตอนนี้ฮอตสระบุรีแหละ นะครับต่อแถวนี่เต็มสนามฟุตบอลงานแต่งงานไม่ต้องเรียกแขกก็ได้เรียกผัวเก่าก็เต็มเต็ม งานแล้วนะฮะเนาะ ซื้อเฟรนช์ฟรายแปดสิบเก้าบาทหารกันเอายังดีกว่าพวกเราซื้อแจกผู้ชายนี่ นะฮะอย่าไปด่าเขาเขายังหารกันก็ยังถือว่าโอเคที่สูเลี้ยงผู้ชายสูคือเบาๆเนี่ย ไม่ทันได้กลับมารักตัวเองเลยค่ะตุยก่อนค่ะ คอยกระตุยก่อนแล้วเนาะเอาจักละ พูดเสียงลื่นเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะครับคนดีกับคนถูกใจเลือกคนเซิงเก่งจ้ะ นะฮะ ลูกไส้เฮ้ากะตะโกนเอิญเธอเธอพี่ครับวัสั้น นะฮะ แปลว่าอะไร กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสามีเป็นบอกส่งข้อความไลน์ว่าจะให้เงินก้อนหนึ่งแลกกับการอะไรเนี่ยแลกกับการหย่ามันเป็นข้อตกลงทางกฎหมายมึงกำเงินก่อนมึงค่อยหย่ากับมัน จำก่อนกำเงินก่อนเอาเงินสดมากำก่อนค่อยหย่ามึงอย่าไปปึกกับมันปะนั่น คอยมักเจ้าคักซะบอกมันไปตุยให้มันเบิดโหลดเอาดีนะผมว่ามันโง่ก็มัน